นะครับสำหรับการทดลองของเรานะครับ เรื่องสมบัติของแก๊สนะครับ เราก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะครับ อันแรกเลยก็คือหลอดฉีดยาพลาสติก อันที่สองคือลูกโป่งขนาดเล็ก อันที่สามก็คือยางรัดนะครับ อ่ะนะครับ ขั้นแรกนะครับ การทดลองของเราเนี่ยเขาให้เราเนี่ยเอาหลอดฉีดยาพลาสติกเนี่ยนะครับ มาดึงอากาศ นะดึงอากาศเข้าไปนะครับ นะคุณครูดึงอากาศเข้าไปประมาณห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับอ่ะแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราสังเกตนะครับ สังเกตรูปร่างของอากาศที่มันอยู่ใน หลอดหลอดฉีดยาพลาสติกนะครับ ซึ่งรูปร่างของมันก็จะเป็นรูปหลอดฉีดยาพลาสติกนะครับ ขั้นต่อมาเนี่ยเขาให้เราเนี่ยใช้นิ้วอุดที่ ปลายของหลอดฉีดยาพลาสติกนะครับ อุดให้แน่นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเนี่ย หลุดรอดออกไปนะครับ หลังจากนั้นให้กดแกนของหลอดฉีดยาพลาสติก อ่าครูก็กดนะครับ กดจนมันกดไม่ลงนะครับอ่าซึ่งปริมาตรอากาศมันเนี่ยจะได้ประมาณสามลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อ่า ดังนั้นพอเมื่อเราปล่อยคืนเนี่ยมันก็จะกลับคืนสู่ที่เดิมนะครับ นะเห็นไหมว่าอ่า ปริมาตรของอากาศเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากแรงที่เรากระทำนะครับนะเมื่อเรากดเนี่ย ให้ภาชนะเนี่ยมันเล็กลงกว่าเดิมนะครับ ปริมาตรของอากาศเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับ จากห้าเนี่ยไปเป็นสามนะครับ ต่อมานะครับเขาให้เราเอา หลอดฉีดยาพลาสติกอันเดิมเนี่ยนะครับ นะปริมาตรอากาศเนี่ยอยู่ที่ห้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาลูกโป่งขนาดเล็ก นะครับ ใส่ สวมที่ปลายฉีดยาของอ่าหลอดฉีดยาพลาสติก แล้วก็ใช้ยางรัดขนาดเล็กเนี่ยรัดให้แน่นนะครับ ขั้นตอนนี้จะอาจจะยากนิดนึงนะครับ เมื่อรัดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมปริมาตรอากาศคืออยู่ที่ห้า หลังจากนั้นเนี่ยเขาให้เรากดนะครับ แกนหลอดฉีดยาพลาสติกเนี่ยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ สังเกตที่ลูกโป่งนะนะครับ เป็นไงลูกโป่งเป็นไงขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ให้สังเกต รูปร่างของลูกโป่งนะครับ อ่ารูปร่างของอากาศที่มันอยู่ในลูกโป่งเป็นไง มันก็จะเป็นรูปร่างของลูกโป่งนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ นะ เขาให้เราเนี่ย ปล่อยนะครับ แกนของหลอดฉีดยาพลาสติก แล้วก็สังเกตปริมาตรนะครับ คุณครูก็จะไล่ อากาศคืนเห็นไหมนะครับ ไล่คืน นะครับ เมื่อกี้เราเริ่มต้นที่เท่าไหร่ห้าใช่ไหมนะครับ ครูไล่คืนนะครับ มันก็จะถอยเองเลยนะครับเนี่ย ไล่อากาศยังอยู่ไล่ ปรากฏว่าเมื่อมันหมดแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยอากาศหมดจากลูกโป่งเนี่ยมันก็ปริมาตรของมันก็จะเท่าเดิมคือห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวให้เราไปบันทึกผลนะรูปร่างเป็นลูกโป่งนะครับปริมาตรก็เท่าไหร่เมื่อกี้เราเริ่มต้นที่ห้ามันก็กลับมาห้าเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เราไปบันทึกผลในตารางบันทึกผลนะครับอ่ะวันนี้การทดลองของเราก็จะมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ